หอนเขา
มาไปใส่พัดลมติ แกงหน่อไม้พี่น้อง กินกับข้าวเจ้าคันอยากได้ข้าวเหนียวเอามาเด้อ มามาพี่น้องบ่ละใจห่าง สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนหมูกินแกงเห็ดปวกเฮากินแกงหน่อไม้
มันเอาอะไรกินเห็ดปวก
มันหาบ่ได้เด้
ออกดำเลย
กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ออกดำละหน่อยนี่
สบายดีครับ
ได้ตาดีก็ได้
กินข้าวเด้อละ
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อละเอ้ย กินข้าวเด้อ
มาด้วยสายแดก โอ้ยก็คือจังหวัดทรง
สบายดี
คือว่าเส บดคืนบดมือ อย่างเงี้ยโอ้ย
ลงเพิ่มแหงน้ำมันนะ น้ำมันนั้นลงทั้งหลาย มันสูง
เขาหาแต่เห็ดเนาะ
น้องก้อยก็จะทำเสียมกับบ่ถือ
เขาหาแต่เห็ดเนาะ อีกุ้งก็เลาะขึ้นมาแต่ใต้ได้อยู่ โชคหน้าแม่เฒ่าชูน เอามือลูบเอา
ให้เขากินซะแม่เอ้ย กินแกงหน่อไม้
ขุดแตกเตนเบิบเนาะเก็บด้วยกัน 3 คน
โอ้ยแถว ตอนปลาย่างแตกมานะ
มึงพอเลาะก็มาหาสิแตกยัง บอกกันมาอ่ะ ทั้งหลุมไผ่ใหม่มันนะทั้งเทิงไผ่บ่ใหม่ก็ใหม่คือกันนั่นแหละวะ ก็จุดใบใหม่นี่รอค่ะ
ตื่นบ่
นอนไปก็ตื่น มันลาย ฝนตกแล้วมันลาย แคบหมูไปให้ ตื่น
ไก่หน่อยจอมป่วนก็นอนรับ
มันสิหู ว่ามันนอนหลับ มันจะขี้ตวนมากมื้อเช้าก็คง ลงไปให้นางมากินแกงหน่อไม้
นั่งมือเร็ว จะแกงแล้ว
อืม
นางก็สิมาแต่เช้าเติบ
อืม
เขาลงไปเอาบังคับนอนโทรไป ยังบ่หับ แล้วเฮิงอลีนางโทรมา บอกนางไปหาเห็ด มัม ลูกกินแกงหน่อไม้บ่ กินนมบ่ ฮะ นมเอาบ่นม
กลางได้ไปกะไหล ไหลจนบ่ได้อยู่
ห่อนแท้ๆโอ้ย
กันบ่ขวมไปเผาบ่ได้กินหญ้าดอกงัวน่ะ
เขาตกกะเลยเนาะ
โอ้ตัวกะก็อยู่หน้าเฮาไปบ่ไล่มันได้เฮ้ย อันนี้ขวมไปบ่มีงัวจักโตนะทง
เดี๋ยวไปกินแกงหน่อไม้ปะ แพ้ก็เอาอีก โอ้ย อบ
แม่บอกลุงยิ้มว่า ฟังเสียงเตียงห้องเด้อเฮ้ยมื้อแลง เตียงลงมาสอนเตียงสิห้อง
แล้ว
สบายดีป้าลุงดู สบายดีป้าลุงมองดูฮะ สบายดี เอาบ่ข้าวเจ้าลูก
นี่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 เอาหน่อยนี่หน่อยดีกว่านี่นี่ มาเองนะจ๊ะ
เฮ็ดได้
อ่ะคือว่าตักออกมาอยู่
มันสวยหัวใจ
ไอ้โพนะ ว่าจะกินข้าวสบายสบายจักมื้อหนึ่ง แม่นบ่ บ่สบายจักดิ คือว่าแม่ตักออกมาอยู่นะ เอาเลยคือว่าดอกบักใหญ่ก็ตักออกมา บ่เห็นฮะ
อืมผมยังไงนะ
อันไม่เฮ็ดพอนะลูก
คือว่าดอกบักใหญ่นี่ก็ตักออกมาให้
เฮ็ดพอกินแล้วลูก
ยังบ่เห็น อ่ะบ่ต้องกินมันดอกบ่เห็นกันนะ แซ่บบ่ คือบอกเมื่อกินนั่นไม่เท่าละ
เท่าลาบ่ได้กิน
หาได้ส่งไปไทยอีกอะ
เที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศ มันนี่ก็เป็นไปบ่
อืม เขาเวลาเขาคือบ่ขายมันเนาะ
ไปก็อยากเลยนะมาเอ้ย
เอาหยังอยู่ หยัง
จูบให้
แม่จุ๊บให้แม่จุ๊บให้
จูบให้นะ
เพชรเพชร
มาเด้เสร็จจากตัวเองละเด้
ก็อีกกระเทินไปกับอีกกระเทินนำโตบ่
ที่แม่นแล้ววะ มันบ่ได้แอดซ้ำ
โอ้ยบ่ได้ก็เอาแน่อยู่ดอกย่างกูฮอดโคเฮ็ดพอ
พระเจ้ายังอยู่เนี่ยแต่บ่อิ่มเอาเลย
แม่นอยู่ตะกี้มันใกล้ กินอยู่หอยน่ะ หึ กินอะไร คักแน่ บ่
ตักตอนเฮ็ดมาลูกเลยเฮ้ย
จักคือว่ากูเอาออกมาอยู่ตอนบักใหญ่ๆนะกะ
พอเล่าเอาใส่จานจ้ะนะ
ให้แค่ไปซื้อเฮ็ดปากช่องมาให้กินเด้อ แล้วอย่ากินนมเด้อ นี่บ่
ย่องหอ เฮ้ยพอยังหาหายอยู่
ที่ลงไปสอนบ่ ทางชูคือบ่ลงเลยนะ
ไปเลยได้บ่พอหาหาย
มันลูกมันฮอดบ่ได้นะ เออมันฮอดมันฮอด เออมันฮอด ไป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 นั่งไปนั่ง เออเอาไว้ลูกเอาไว้
เอาไว้ลูกหลานปกไหลใกล้บ่ ให้พ่อตักใส่ถ้วยให้ลูก เอาถ้วยนะอีพ่อนะมาตักใส่ เออให้พ่อตักให้ลูกมันยังฮ้อน เข่าแม่ฮะกระถอด ตักเอาเรื่องน้ำปลานี่ จ้ะ
ไป
แซ่บ สลาวหาหอยพี่น้องเอ้ย
มาได้ไม่บ่วงนะ เอา พอป่ะ มาไปมาซื้อมาหามา ไปอยู่บ้าน
พ่อกับคนบ่ได้เห็นหน้ากินยังไร โอ้เอามากระทิง ใส่อีโห
สวยไหม
อืม
นี่
ไม่เห็ดพอหรอ
เป่าเป่า
เนื้อห่อนบ่ เอาตีเหรอ
หอนไปเชิญก็ได้กระโดด
จูบเอาโลดต้องหาน้ำล้างดอกพี่น้องเอ้ย
ตา
เมื่อจะเอาหายลูก สบายดีปลาลุงบัดนี้ เอาไว้
กราบเลยลงงาม
แม่เอาหายแล้วสบายดีปลาลุงนะ สบายดีเอาไว้ ปลาลุงนะ สบายดีลูก
ๆน้ำกระห้องปลาลุงกินแกงหน่อไม้นั่นนะมั้ง
อืม
ความเอา
สบายดีบัดนี้ลูก เอาบ่หอย
เบิดแล้วล่ะเอ้ย
มันกินทำไมบ่เป็นดี ที่บ่จืดกะไป
บัดอันเฮ็ดพอนางผบานบ่
ห่อนบ่ เป่าเป่า
เป่า ป้งชะนี่ป้งชะนี่เป่าซะก่อน
มันเอาใหญ่บ่มันเถาบ่
โอ้นะ อันนี้
ดีค่ะ เบิดแล้วเด้อน้ำแม่นะเด้อ
เออ เขาจะได้กินท้องหลาเลย
ยิ้มเอาลูกยิ้มเอา
บ่วงเด้ชนะบ่วงเด้ซะ
บ่วงหมักหลาเด้อสาวลูก แม่ค้าเห็นไหม บ่วง มาแม่กินแน่ กินยัง
เสียบมือนะจะ
แสบมือ
ยังบาดมือเพิ่น
บาดกัน เออบัดกินข้าวแรกจังติดลูกอย่าให้กินข้าวแรกจังไปเอาแนวติดเด้อ
ว่านนี่เด้ อะ
ให้พอติดหายเด้อ
เลื่อยว่านนี่เด้
นี่กูเบิ่งมันเสา
จึงเลื่อยเอาจากเงาต่อไม้ไผ่อย่างเนี้ย
ขึ้นมาจะให้หน้า
แล้วแม่ว่าอยากกับเศร้า ลูกนะบ่มีพังควม สงสัยแม่ตีนหายมา
ไปล้างก่อนมันแสบ น้ำแสบมันเข่าเลย
ไปล้างก่อนไปลูกไปล้างมือก่อนไป ล้างมือเด้อลูกหลานเด้อ ล้างมือไม่แม่สิตีนหาย
ทาลงโป่งซะ
ลุมลงรถลูก เออมาบัดนี้ลูกหลาน มาแม่สิตีนหายแล้วไปเลย
เสร็จมันแห้งก่อน
อาเช็ดใช่ไหม เช็ดทางล้างก่อนลูก เช็ดล้างมือบ่แม่นล้างบางครั้ง
พวกมันเขาแท็กเอาอย่างนั้นมาไป
เอาแล้วไป ไปบัดนี้กิน เช้าแล้วลูกเช้าแล้ว
ลงไปในนาของไก่
ไปกินบัดนี้ไป ไป ยัง สิเอามากินอยู่บ่อนนอนพี่
โอ้ยบ่ไปได้
ไปเสียไปเคียนให้เด้ ล่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้อิ่มเลยเด้อมีแต่ย่างกับย่าง พอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องสบายดี